สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้านายก็มาถึงอาบูเคอร์กี้แล้วนะคะ เราก็หิวกันแล้ว กำลังจะเข้าไปที่ ไปกินพิซซ่านะคะ ไปร้านพิซซ่า ชื่อ Dion's Pizza นะคะ นี่ เข้าไปสั่ง Dion Pizza ข้างในนะคะ ตามมาดูกัน นี่ โอ้ ดูสิ มาดูหนุ่มๆทำพิซซ่า Hi เห็นไหมยิ้มเราไหมฮัลโหล เห็นไหม แล้วจะมีแต่ละหน้าพิซซ่า น้องเขากำลังทำความสะอาด โอเค แล้วก็ สั่งได้จะเอาพิซซ่าหน้าอะไร สถานที่นั่งก็ สวยงามมากเลย ก็ไปออเดอร์ที่โน่น มาเลือกที่นั่ง มาถึงตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าละ ก็ใกล้ร้านจะปิดแล้ว ก็มีคนนั่งอยู่ พิซซ่าอยู่ในตัวเมืองของ เมืองอาบูเคอร์กี้นะคะ นี่สงสัยเดี๋ยวเราต้องนั่งตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีนัด กับ ลูกชายกับหลานของคุณลุงด้วย ก็จะมานั่งด้วยกัน ร้านสวยนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวสั่งพิซซ่ากันนะ มาดูหนุ่มน้อยทำพิซซ่ากันนะ ว้าว ว้าว ก็เอาไปอบ That's it. เนี่ยทางโน้นก็ทำแป้ง เห็นไหมหนุ่มๆน้อยๆช่วยกันทำพิซซ่า ร้านนี้ชื่อ Dion นะคะ Dion's Pizza อยู่ในตัวเมืองของเมืองอาบูคากีรัฐนิวเม็กซิโกนะคะ เดี๋ยวป้านายมาสั่งพิซซ่า คึกคักมาก <laughs> แล้วก็จะมีหน้าอะไรต่างๆอยู่แถวนี้นะ เราจะสั่งหน้าอะไรก็สั่งได้ มีหน้าชีสเหมือนกัน พอเสร็จแล้วก็เอาไปอบ เห็นไหม เห็นไหมหนุ่มๆอัลบูเคอร์กี้น่ารักทั้งนั้นเลยดูสิ โอเค เรามากิน พิซซ่ากัน
Go ahead and take it, guys.
ดูสิ
One at a time now.
พาหลานๆมากินพิซซ่านะคะ
Uh-huh.
We take our grandchildren to eat pizza here.
Yeah.
We celebrate. <laughs>
Did you guys like the powwow?
Yeah.